ฟาดบ้านขยองต้นแค่นี้ พี่พันลองไปยืนดูซิลูกเต็มต้น โอ้ดกมากเต็มต้นเลยมะม่วงบ้านขยอง
มะม่วงมันได้นี่ตาแมันบ่
ตามะม่วงอะไรตา
มะม่วงมันนะนี่ลูกแบบนี้เนี่ย
มะม่วง
เก็บไว้สุกมันจะเปรี้ยว ถ้ากินแบบนี้อร่อย
ตาเลี้ยงยังไงให้มันดกขนาดนี้นี่
อืม
โอ้ยทุเรียนก็มี
นิดเดียวเองเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสี่
โอ้ยสิบสี่ลูกต้นแค่นี้
สิบสี่ลูก
โอ้โห
ไปบนห้อยนาบ่
นะ
ไปตะวันปล่อยบ่ไปนะ
พี่ตาเกิดเมียนเจริญ
อันนี้ตุ่มแต่แค่นี้
เ
ยังไม่สุกเลย
เกือบเก็บได้แล้วบ่ยาย
โอ้โห ทุเรียนขยองนะคะ
ฮะ
สุดยอดเลยค่ะ
เห็นไหมคะยิงตรงนี้ลูก
ตัวเยอะจ้องคน
โอ้
อืมลูกใหญ่นะ
ลูกเบอเริ่มเลย
แต่ให้เมกี่ดื้อเห็นไหม
เห็นแล้ว
อ้าวอุ้ยลูกเบลอเลยเว้ยเฮ้ย
ลูกเบอเริ่มเลย
ซ่อนอยู่ตรงไหน
ใช้ได้ทกสไทยอยู่เรียนได้เล่น
เออ
เงาะไอ้นั่นเขา เงาะนอกฤดู
ยายของว่าลูกเดินด้วยจ้า
แม่มันแตกอะไรนะมันกระดบกระลำกาที่ไรแบบนี้
กรรมการสู้ชีวิตมาก
โอ้แกเอาให้เต็มฉัน
เอาใครจะรู้มันเจ็บ
อืมงั้นเงาะเก็บในต้นมันอร่อยเนาะมันหวาน
เออในมือแกน่ะยาไอ้นี่น่ะ
ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
กรรมการผู้จัดการสู้ชีวิตมากได้เงาะกลับบ้านไหนมาชิมหน่อยหนึ่งลูก
นี่
กรรมการสู้ชีวิตมาก
แม่แม่ลายแม่ก้น
ตอนนี้บุกสวนเงาะ
บางคนมันได้นะมันเคยแบบบานสี เออเนาะมันบันไดเนาะ
อือหือ
น่าเยตุน
เออ
หวานสุด
เทจะนับเตอเกิด
แน่นี่นะชื่อยาน่ะชื่อล่างนี่
เอ๊ะ
เออนะ
ฉะนั้นต้องเละ
ธรรมชาติ
ปรับโคเบแบะแบะเงาะ
ๆนี่บ้านขยองนี่สุดยอดเลยเนาะผลไม้
บ้าน
คือตะวิ่งให้จ้าสมยศเคยมองเนาะ
ตู้วิ่งเฮ้ยกินเนี่ยโมไม่ไงเองมันเริ่มซ่านเฮ้ยตองมันนะ
ที่เกิดซานเอตรเรื่อง
นี่
นี่ตามนี่นะตามเงาะ
โอ้โห ตามเงาะไม่ได้ตามนี่
ทำไมมัดก็ได้เราลือ
โอ้ย
มันคนจับไปละ
หายเหนื่อยเลยอะ
ติงพัน
อย่ามันดู
เจอเงาะ
มาปนานี่ยาย
เต ฮะ
ติงพันมาปนาเนี่ย
กี่กุลตา
จะก็มาไก่โมคุยยานจีเออ
โบ เจโฮบานมัน
ไก่เออ
อ่า ตกลงมาทวงหนี้หรือมาหาเงาะ
บ้านหลังเลิกมันจะจำตัวเองที่บ้านเต้บ้านเจ้าเนาะโมก็บ้าน
โดนงานแต่ง เรื่องงานแต่งเขาถูกของอะไปรับผ้าไหมกับเขาเมื่อวาน
สู้ชีวิตมาก โอ้
หมดไปสามพันห้า
โอ้ข้าวผ้าไหม
ใส่ใส่ ค่าถุงพื้นเดียวก็
ผ้าไหม ถึง
เออ สู้ชีวิต
มันเวียนหน้าเวียนหัวหมดเลยเนี่ย
ทั้งวันสองวันติด
สื่อนะ
ยายบ้านเลขที่เท่าไหร่จะไปซื้อหวย
สิบสี่ทับหนึ่ง
สิบสี่ทับหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งงวดนี้รวย บ้านขยองนะคะตำนานผีเรือล่มนะ วันนี้เรามาซื้อเงาะยาย จะมาปล้นทุเรียนได้เงาะกลับบ้าน
ทุเรียนวันที่ยี่สิบ
โอเค เดี๋ยวมาหา
ลมเยอะเลยสุกอืม
จับสิถึงน้องไปเอา
มาหาเด้อสู้ชีวิตมาก
นี่
จำเคยไอ้บ้าง
อ๋อวิดีโอ อันนี้กดวิดีโอไว้แล้วใช่ไหม
กดไว้แล้ว
อ๋อ
สู้ชีวิตมาก
ปีนเองหรือเปล่านี่ปีนเองหรือเปล่าแต่ว่ารอเอาข้างล่าง
วันนี้เจ้าภาพใจะดีมากค่ะ
อะไรนะ
ปีนเองหรือเปล่านะ
ดูเจ้าภาพเงาะ
ปีนด้วยปีน
สุดยอดใจะดีมากเลยค่ะ
ใจดีมาก
ทุเรียนก็ลูกดกดกดกแต่มีคนจองหมดแล้วไม่ได้กินเลย
อีฉันนำโตดกยังนี่ถึงสามสิบเจียง
ไม่ได้กิน
อ๋อเหรอ
เวลาอ่อพองกลมอันนี้เวีย
พี่ต่อไปเอาภาพถ่าย
จ้า
มันกลมเต้
พี่เอาภาพถ่าย ภาพถ่าย กดกดเอาภาพถ่าย
มันร้อนไง
ไม่ออกจากวีโอ
อืม นอเวียวิ่งเวงก็ยังมันแม่นเครือบมันน่ะฉันนำโตเครือบกลมในเออยังดูไงละลานะแผลสามสิบเจียง
กดคำว่าถ่ายภาพ เห็นไหมคำว่าถ่ายภาพ
สามสิบเจียงแผลลงโต้งอันนี้เป็น.
มันไม่ขึ้นให้เห็นน่ะ